สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับ วันนี้จะมา Unbox <laughs> iPad Pro เครื่องสุดท้ายของโลก เป็น iPad Pro 11 นิ้ว นะครับ ชิป M1 นะครับ ชิป M1 ที่บอกว่าเป็น อันสุดท้ายของโลกเพราะว่า Apple กำลังทำคลอด M2 อยู่ <laughs> นะครับ ค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปคือiPad Pro ตัวนี้นะครับ Wi-Fi 256 จิกนะครับ เป็น Space Gray นะครับ 2021 31,400 นะ 31,400 นะครับ บวกค่าฟิล์มกระจกนะครับ 763 บาท Apple Care บวกไปอีก 1 นะครับ 3,825 บาทนะครับตกลงก็ได้ 2 ปี นะครับ ก็อย่าตกแตกกันแล้วกัน <laughs> นะครับ สูญหายไป 35,988 บาทครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันว่า เครื่องสุดท้ายของโลกเนี่ย เวลา Unbox เป็นยังไงมั่งนะครับ เปิดยากนะ <laughs> โอเค โอเค เราจะมาเปิดกัน นี่แน่ นอนแอ้งแม้งเลย M.2 ไม่ใช่ M.2 M1 <laughs> นะครับ iPad Pro 256 จิกครับ นะครับ เป็นชิป M1 นะครับ ชิป M1 ค่าเสียหาย 35,988 บาท รวม Apple Care รวม กระจกครับ โอเค ตอนนี้เราจะมาดูว่า เวลาเปิดแล้วหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ กล้อง2อัน <laughs> ทำไมถึงซื้อ ในเมื่ออันใหม่กำลังจะออก จากข่าวนะ ก็คิดว่า ใช้แค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> นะครับ ใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่แหละครับ iPad Pro M1 256 GB Space Gray ครับ โอเค โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เลือกภาษา นะครับ โอเคครับ เรียบร้อย มีบางคน คงสงสัยว่าเอ๊ะซื้อทำไม นะครับซื้อทำไม มันกำลังจะตกยุคแล้วนะ <laughs> นะครับตกรุ่นแล้ว ตกรุ่นแปลว่ารุ่นใหม่กำลังจะออกนะครับก็เดาว่ากำลังจะออกนะครับแต่ก็คง ผมเดาว่าระหว่างกลางปีกับปลายปีเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นปลายปีมากกว่านะครับ iPad นะครับ iPad Pro MacBook Pro อะไรน่าจะเป็น MacBook Air MacBook Pro น่าจะเป็นปลายปีนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเดือนมิถุนาเนี่ยถึงจะมีงานอะไรของ Apple เขาน่าจะเกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์มากกว่านะครับผมเดาอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันจะ ออกมาตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเหตุผลหนึ่งก็คือผมต้องการแค่ชิป M1 นะครับชิป M1 ก่อนนะครับเพราะว่าเวลาทำงานเนี่ยผมมีความคิดว่า ถ้าทำงานแล้ว มันตรงกับที่เราต้องการแล้วก็โอเคแล้วนะครับ ชิป M1 เนี่ยระหว่างชิปธรรมดากับชิป M1 เนี่ยชิป M1 เนี่ยผมจะทำงานได้มากกว่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงที่อะไรล่ะอยู่ไกลเครื่องใหญ่ๆนะครับช่วงตัดต่ออยากตัดต่อวิดีโอซึ่ง เวลาผมอยากตัดต่อวิดีโอเนี่ย ผมจะถ้าเกิดว่าไปที่อะไรสวยๆเนี่ยผมจะถ่ายด้วย 4K นะครับผมก็จะตัดต่อด้วย 4K ซึ่ง iPad Pro รุ่นเก่าเนี่ย 4K เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับช้ามากนะครับ ช้าเหลือเกินนะครับ iPad ตัวนี้ไม่ใช่ตัวแรกนะครับตัวแรก ตัวที่ผ่านมาก็มีนะครับอันนั้นเป็นชิปอีกตัวนะครับ เป็นชิปอีกตัวหนึ่งก่อนที่ถึงขึ้น M1 อันนั้น2018 นะครับเป็น iPad Pro 2018 นะครับ ผมก็มีอยู่นะครับปรากฏว่า เวลาเราจะตัดต่อนะมันใช้เวลาเยอะนะครับมันใช้เวลาเยอะแล้วเสร็จแล้วก็เลย พอมีอันนี้ขึ้นมาแล้วดูว่ามันเร็วนะครับชิป M1 ที่ผมมีอยู่จะเป็น Mac mini นะครับเอาไว้ทำใช้งานบนกับโต๊ะนะครับ ส่วนอันนี้วางแผนว่าถ้าเกิดเดินทางไปไหนมาไหนเราก็จะได้ ทำงานให้เสร็จไปเลยนะทำได้ก็ตัดต่อไปเลยนะครับ แล้ว มันก็จะช่วยเราไม่ต้องมาทำงานต่อนะครับไม่ต้องมาทำงานต่อในช่วงที่เดินทางกลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับ พอมองเป็นอย่างนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อครับ เพื่อนๆหลายคน คงเข้าใจแหละ <laughs> ว่า ผมซื้อทำไมนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่รอหน่อยเลย <laughs> ผมขอเป็น iPad Pro ตัวสุดท้าย ที่จะมีการ Unbox นะครับ Unbox ตัวสุดท้ายของโลก <laughs> เพราะว่า iPad Pro ตัวต่อมากำลังApple กำลังทำคลอดอยู่ <laughs> นะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับ เนื้อหาอะไรต่างๆ ผมคิดว่าเพื่อนๆคง ได้อยู่แล้วไม่ยากอะไรนะครับ ก็คง เอามาดูกันว่า จะได้ให้คลายข้อสงสัยว่าซื้อทำไมในเมื่ออันใหม่กำลังจะออกนะครับ ก็เลยเอามา unbox และเริ่ม จะได้เริ่มต้นทำงานนะครับ โอเคนะครับ วันนี้คง unbox ให้ดูเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็จะ เวลาทำงานบางทีถ้าทำด้วยอันนี้ก็จะต่อขึ้นจอนะครับ จะต่อขึ้นจอซึ่งจะเห็นจอ เป็นจอ M7 นะครับ อยู่ตรงโน้นนะครับนะครับ พอต่อไว้พร้อมที่จะ เป็นจอภายนอกกะว่าจะ ถ้าเกิดว่าต้องการใหญ่ๆก็จะออกตรงโน้นแล้วก็จะดูได้นะครับ คงพอ เห็นว่าผมจะทำงานอย่างไรนะครับโอเคนะครับ ยังไงก็ รักษาสุขภาพนะครับห่างไกลโควิดดีที่สุดนะครับห่างไกลโควิดดีที่สุด นักเรียนผู้ปกครองหรือคุณครูที่ตอนนี้กำลังเปิดเทอมแล้วด้วยนะครับก็ให้ระวังตัวด้วยนะครับการปรับตัวช่วงแรกให้ระวังนะครับ สำหรับเพื่อนๆนักค้าสลากก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันแล้วกันนะครับ โอเคครับวันนี้ Unbox iPad Pro M1 ตัวสุดท้ายของโลกให้เพื่อนๆได้ดูครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับบอกให้รู้ด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับโดยผมครูสุวัฒน์นะครับ ในหัวข้อเกี่ยวกับ การค้าสลากนะครับแล้วก็ การสอนภาษาอังกฤษนะครับอันนี้มีเทคโนโลยีอะไรผ่านมือเข้ามาก็จะมา unbox ให้ดูกัน ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านครับแข็งแรงแข็งแรงครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดจอยให้ผมด้วยนะครับ please.